ก่อนอื่นต้องถามเลยนะคะ ว่าองค์แม่กลับประทับร่างหรือยังคะเพราะว่าเห็นเมื่อวานไปออกงานมา แล้วก็เป็นงานคู่กับคุณนิวหนวดด้วย ลืมดิฉันไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
ดาวอย่าพูดว่างานคู่กับนิวหนวดแหมพูดแบบนี้ก็ไม่ดีด้วยแบบคู่กันแต่จริงๆก็ดีแหละเอาจริงๆคือเมื่อวานงานคู่ก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเรียกว่าเป็นงานหมู่คณะ
หืม คะ ค่ะ งานกลุ่มงานกลุ่ม
งานกลุ่มไปกันเยอะมากเมื่อวานช่อง
<laughs>
7HD นะคะเราเรียกว่ามีอีเวนต์ใหญ่นะในรอบ2ปีนะเพราะว่าโควิด
ค่ะ
-19 ไปใช่ไหมเราก็ไม่ได้จัดเมื่อวานเนี่ยงานที่เราจัดขึ้นนะคุณผู้ชมโอ้โห
อืม
หลายคนรอคอยงานนี้นะคะงานละครเด็ด
ค่ะ
7HD ละครดีกด35เนืองแน่นจริงๆอ่ะ
เรียกว่าเห็นบรรยากาศแล้วรู้สึกว่าใจชื้นขึ้นมาเลยนะคะ คือรู้สึกว่ากลับมาจัดงานได้แล้ว
จริง
เหมือนเราได้กลับมาใช้ชีวิตกันมากขึ้นด้วยคุณผู้ชม แล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยมาร่วมงานเยอะมากๆเลย พี่ปุ้มเล่าให้เราฟังหน่อยบรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
มาเดี๋ยวเมาให้ฟังเลยคือแฟนๆเนี่ยเขามีป้ายไฟมาเชียร์แล้วปักหลักรอกันนะคะบางคนแบบห้างเปิดก็มารอเลยอะจับจองที่เลยอะแล้วอย่างที่บอกนะคะละคร3เรื่องใช่ไหมเนี่ยคึกคักเต็มเวทีแบบนี้นะ
อืม โอ้โห
ปางเสน่หาคุ้งเสน่หาหมอลำซัมเมอร์ค่ะแต่ในส่วนของแฟนคลับแฟนละครเยอะแล้วคุณโก้วศินทร์พิธีกรของเราก็ไม่มีแผ่วจ้าน้องดาว
ใช่แล้วนะคะ บอกเลยว่างานนี้นะคะ ใครที่พลาดบรรยากาศไลฟ์สดของเราไปค่ะ ที่เรามีให้ชมกันผ่าน Facebook Live ของ ch7HD ไป วันนี้ดาวมีภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันด้วยไปชมกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ชอบฉันตรงไหน
ขอบคุณมากนะครับ
ชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามา วงฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีและหล่อชอบใจจังเลยเธอ ให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
ละครเด็ด 7HD กด 35 ทุกคนมารวมตัวกันช่างอิ่มหนำ ปางและคุ้งเสน่หาหรือหมอลำน่าจดจำต้องติดตามทุกตอนเลย
พวกเราแน่นอนแต่งตัวมาอย่างนี้เรามีโชว์มายากลแน่นอนครับ
ใช่ดูจากชุดเนาะ
เตรียมเสกนกเสกกระต่ายกันได้เลย
ใครยอมใครส่วนฉันก็เซโน
ลองถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงไม่ดี
ลองเข้ามาอย่างนี้ก็ให้ระวัง ยิ้มแง่แบบนั้นก็ไม่มีหวัง ยอมไม่ยอมให้กันก็คงจะดีอยากจะรักก็ยอมกันหน่อย น้อยน้อยยอมกันหน่อยได้ไหมเธออยากจะรักก็ยอมหน่อยเถอะจะดีดีถ้าเธอได้ยอมฉันก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ปากมันไม่ตรงกับใจ ที่คิดอยู่ ทำไมไม่รู้ มันแปลกไหม เกิดขึ้นเมื่อไร
ผมนะ เฮ้ยแค่นี้ครับหนักคอไหมพี่แบ่งให้ผมก็ได้
โน่กับน้องเนี่ยส่วนมากจะเป็นอีเวนต์ในงานวัดมากกว่า แต่พอได้มาเล่นในห้าง แฟนคลับพวกแม่ๆพี่ๆน้องๆเขาก็ตื่นเต้นเขาก็เลยแบบอยากจะมาเป็นกำลังใจให้เรา
คนจนจนคนชอบเสียงเป็นฝรั่งคนกะเหรี่ยงอยู่อเมริกาหมอลำซัมเมอร์คอนซิเดอร์ดาอยากฟังเสียงแคนแดนกับบาราสระบุรีเลี้ยวขวามันแล้วไปโลด แม่นแล้วแม่นแล้วไปโลด แซ่บแซ่บถึงสวงแซ่บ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 ถึงสวงตำไทยตำลาวให้ห่วงตำไทยตำลาวให้ห่วงสุดของยีโน่
ก็ร้องเพลงจนแบบเสียงแหบเลยวันนี้นะคะ เพราะว่าแบบร้องเพลงจะกรี๊ดเชียร์เพื่อนให้กำลังใจน้องสกายค่ะ ตื่นเต้นแทนด้วย
แซ่บสุดๆสกาย เอลเปรี้ยวอมหวานละกัน
ฮะเอวคนสุดท้ายก็น่าจะเอวพุ่งนะฮะ
นี่แค่ EP 1 นะคะ ก็มาแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้ทุกคนได้ดูแค่นี้ก็สนุกกันแล้ว อยากบอกว่า EP 2 สุดยอด สนุก EP 2 สนุกและมันกว่าเดิมแน่ๆนะคะ เราจะมีเหตุการณ์มาให้ทุกคนได้แบบลุ้นระทึกกันอีกเยอะเลยค่ะ ต้องฝากติดตามด้วยนะคะ
โอ้ยเอวเปรี้ยวอมหวานชอบมาก
มันเป็นยังไงใช่ไหม
ลูกมันเลิศจริงๆนะคะ
ต้องติดตาม
ใช่แล้วค่ะนี่เขาบอกว่าแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อได้นะ ในเส้นทางบันเทิงนะคะ
ค่ะ ให้ดูแบบอิ่มๆจุกๆเลย คือเมื่อวานเนี่ย พี่บุ้มต้องบอกเลยนะน้องดาว นอกจากจะปวดขาแล้วเมื่อกี้เราเห็นแวบๆพี่ปวดตามากพี่กับนิวหนวดปวดตามากเพราะว่าโอ้ยเล็งพวงมาลัยพวงมาลัยบนคอน้องนีโน่แล้วก็น้องแป้งที่เหล่าแม่ยกเนี่ยเตรียมมาให้คุณผู้ชม
ถูกต้องคือคุณผู้ชมคะไม่ต้องนับเลยถามแฟนคลับมาให้แล้วนะ
ถามเลย
คือที่คอน้องนีโน่เนี่ยน่าจะประมาณ 30,000 บวกลบ
คือแล้ว30,000เนี่ย30,000ต่อพวงนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะคะ
ถูกคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยค่ะว่าตาพวกเราร้อนเผาๆเลย แต่จะว่าไปนะคะ หนุ่มบิวไปอิจฉาเขาตัวเองก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชม
บิวก็มีเพราะว่า FC น้องบิวเนี่ยก็เตรียมมาให้เหมือนกันนะ ทั้งจับช่อดอกไม้ทั้งพวงมาลัยติดแบงค์น่ารักมากเมื่อวานเนี่ยต้องแบบขอบคุณแฟนคลับของทุกบ้านนะแล้วก็แฟนคลับของละครทุกเรื่องนะน่ารักจริงๆอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ